ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
สวัสดีครับ เรามาต่อกันเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
คราวที่แล้วเราทำไปทั้งหมดสอง ข้อนะครับ คราวนี้เราจะมาทำต่ออีกสามข้อเพื่อจะได้จบ
ใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
จบ ห้า ข้อที่ออกข้อสอบนะครับ เพราะว่าข้อสอบออกครั้งละ ห้า ข้อ คราวที่แล้วผมถึงตอนที่ ผมจะทบทวนนะครับ เรานำเงื่อนไขที่ข้อสอบให้มานะครับ ลอกมาเขียนใหม่ครับ อย่างนี้ครับ A มากกว่า B เท่ากับ C น้อยกว่า D นะครับ แล้วก็ E น้อยกว่าหรือเท่ากับ C น้อยกว่า F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G โดยเริ่มต้นผมนับตัวอักษรครับ หรือว่านับเด็กว่ามีกี่คนนะครับ ข้างบนมี A B C D ข้างล่างมี E C F G โดยที่ตัว C เป็นตัวเชื่อมระหว่างเงื่อนไขข้างบนและเงื่อนไขข้างล่าง ถูกไหมครับ ดังนั้นมีเด็กทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ หลักการข้อที่สอง หลังจากนับตัวอักษรเรียบร้อยแล้ว ผมกลับมาตีกรอบเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับโดดๆตีกรอบ แปลว่า B กับ C มีค่าเท่ากัน ถ้าเปรียบเทียบเป็นเด็ก ก็คือ B กับ C เป็นฝาแฝดกัน ทุกวันจะได้ค่าขนมเท่ากันนะครับ ทุกๆวันเลย เปิดมา โดยที่เงื่อนไขเนี่ย ในข้อสอบยังบอกว่าทุกตัวอักษรมีค่ามากกว่าศูนย์ หมายความว่าเงินในกระเป๋าของเด็กแต่ละคนเปิดมาทุกเช้านะครับ ไม่ว่าจะเช้าวันไหนก็ตามต้องมีเงินครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเงิน แล้วก็เป็นไปไม่ได้ด้วยที่เงินจะติดลบ อ่า เห็นตัวหนังสือตรงข้อสอบไหมครับ ตัวหนังสือนี้มีความสำคัญนะครับในด้านคณิตศาสตร์ ก็คือถ้าทุกตัวอักษรมีค่ามากกว่าศูนย์ก็คือเด็กทุกคนยังไงก็ต้องมีเงินแน่นอน เวลาเปิดกระเป๋าตังค์มาตอนเช้านะครับที่โรงเรียน ซึ่งมันจะมีผลในการทำโจทย์ต่อๆไป เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเมื่อเราเขียนเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกระดาษทดของเราเนี่ย เราขีดเส้นกั้นครับ เพื่อให้รู้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเงื่อนไข เราจะต้องนำเงื่อนไขนี้มาทดให้ครบทั้งห้าข้อครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ ใช้จุดนี้ไปตลอดดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องเราเขียนเป็นหนเดียวพอแล้ว แล้วเรานำข้อสรุปของแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยมาวางไว้ข้างใต้ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้วิธีการใดในการทดนะครับ โจทย์ข้อที่ สามสิบสาม ข้อสรุปที่หนึ่ง A มากกว่า A น้อยกว่า D ครับ A น้อยกว่า D และข้อสรุปที่สอง G มากกว่า A วิธีการทำ นะครับ ผมจะเริ่มเพิ่มความเร็วในการทำข้อสอบแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ผ่านกระบวนการคิดไปแล้วสองข้อ หลักการเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะค่อยๆทำเร็วขึ้นนะครับ ด้านซ้ายเขียนคำว่าข้อสรุป ด้านขวาเขียนคำว่าเงื่อนไข ผมนำข้อสรุปที่หนึ่งของข้อ สามสิบเจ็ด นะครับ A น้อยกว่า D ลอกลงมาครับ แล้วผมพิจารณาเงื่อนไขครับ A กับ D อยู่บรรทัดบน ผมจึงลอกบรรทัดบนมาเฉพาะขอบเขตระหว่าง A ไปถึง D ครับ อย่างนี้ครับ โดยผมยังตีกรอบเท่ากับอยู่นะครับ หลังจากนั้นผมขีดเส้นใต้ครับ ตัว A ของผมอยู่ตรงนี้ ตัว D ของผมอยู่ตรงนี้ ผมจะต้องยุบ A กับ D ครับ เพื่อ เราต้องการดูความสัมพันธ์ของ A กับ D ว่าตัวอักษรไหนมากกว่ากัน หรือว่าเงินในกระเป๋าของเด็กคนไหนมากกว่าใคร ถูกไหมครับ ผมก็จึงยุบครับ เอา A กับ D มาแล้วก็ตั้งไว้เลยครับ อย่างนี้ครับ ตั้งเอาไว้ แล้วมาวิเคราะห์ครับว่าความสัมพันธ์ของเด็กสองคนนี้มันเป็นไปในทิศทางใดครับ ใครมีเงินในกระเป๋ามากกว่าใคร ดูนะครับ ผมดูเครื่องหมายครับ เครื่องหมายเนี่ย ให้เราพิจารณาเป็นลูกศรก็ได้ ถ้าเครื่องหมายในเงื่อนไขนะครับ หันหัวไปคนละทาง คือบางบางเครื่องหมายหันหัวไปทางขวา บางเครื่องหมายหันหัวไปทางซ้าย เครื่องหมายหันหัวชนกัน หรือเครื่องหมายหันหัวแยกออกจากกัน ดูนะครับ สัญลักษณ์หันหัวคนละทิศทางกัน สรุปไปเลยครับว่า A กับ D นั้นมีความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ชัดครับ ไม่แน่ชัด ดังนั้นไม่ว่าข้อสรุป เขาจะสรุปอะไรออกมาก็ตามนะครับ บอกไปเลยครับว่าไม่แน่ชัด เป็นหลักการเป็นกฎการยุบครับนะครับ ดังนั้นข้อสรุปที่หนึ่งของโจทย์ข้อที่ สามสิบสาม ผมเขียนตรงนี้ว่าไม่แน่ชัดนะครับ ต่อมาผมจะทำข้อสรุปที่สองครับ ด้านซ้ายเขียนคำว่าข้อสรุป ด้านขวาเงื่อนไข ขีดเส้นกั้น G มากกว่า A เห็นไหมครับ ข้อสรุปที่สอง G มากกว่า A ผมดูครับ G กับ A อยู่ในเงื่อนไขบรรทัดไหนบ้าง A อยู่บรรทัดบน G อยู่บรรทัดล่าง ใช่ไหมครับ และตัวเชื่อมคือตัว C เราจะเอา A ไปเปรียบเทียบกับ G ได้ เราต้องใช้ C เป็นตัวเชื่อม ดังนั้น เงื่อนไขบรรทัดบน ผมจะลอกลงมาตั้งแต่ A คือเด็กที่เราต้องการรู้ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ A จนถึง C ครับ เพราะ C คือตัวเชื่อม ผมก็ลอกบรรทัดบนมา A มากกว่า B เท่ากับ C ครับ แล้วบรรทัดล่างผมต้องการเด็กที่ชื่อว่า G นะครับ ผมก็ต้องลอกตั้งแต่ตัว C เพราะ C คือตัวเชื่อม มาที่ F แล้วก็มาที่ G ครับ อย่างนี้ครับ ผมลอกเงื่อนไขนะครับ C มาที่ F เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่ G หลังจากนั้น ผมเอา C ที่เป็นตัวเชื่อมนะครับ มาซ้อนทับกัน ทำให้ A กับ G ของผม A กับ G ของผมนั้น สามารถเปรียบเทียบกันได้ อย่างนี้ครับ เมื่อ C อยู่ในบรรทัดบนและ C อยู่ในบรรทัดล่าง เป็น C ตัวเดียวกัน ผมก็สามารถนำมารวมเป็นบรรทัดเดียวกันได้ครับ อย่างนี้ครับ A มากกว่า B เท่ากับ C นะครับ น้อยกว่า F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G เนี่ยครับ หลังจากตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมนำ C เป็นตัวเชื่อม เพื่อยกบรรทัดล่างขึ้นไปเปรียบเทียบกับบรรทัดบนได้ ผมก็ขีดเส้นใต้ A กับ G ครับ เพราะเราต้องการหา A กับ G ใช่ไหมครับ กฎการยุบครับ เมื่อเครื่องหมายระหว่าง A กับ G นั้น มีหัวของลูกศรหันหัวไปคนละทิศทางกัน ไม่ว่าจะมีเครื่องหมายกี่ตัว และมีเด็กอยู่ระหว่างทางกี่คนก็ตาม กฎการยุบข้อนี้กล่าวไว้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ G ไม่แน่ชัดครับ ไม่แน่ชัดแปลว่า เราไม่สามารถระบุได้ครับว่า A จะมีเงินมากกว่า G หรือไม่ บางวันก็มากกว่า บางวันก็น้อยกว่า บางวันก็เท่ากันครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ A กับ G ในเงื่อนไขไม่แน่ชัดนะครับ ข้อสรุปจะสรุปออกมาว่า G มีเงินมากกว่า A G เป็นพี่ใหญ่ สรุปแบบนี้ก็บอกเลยครับว่าไม่แน่ชัด บางวันก็ถูกครับ บางวันเปิดกระเป๋ามา G เป็นพี่ใหญ่ G มีเงินเยอะกว่า บางวันเปิดมา G มีเท่ากับ A บางวันเปิดมา G มีน้อยกว่า A ครับ เพราะกฎการยุบกล่าวไว้ว่าถ้าสัญลักษณ์หันหัวไปคนละทิศทางกัน ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองนี้ไม่แน่ชัดครับ ก็สรุปตรงนี้ว่าไม่แน่ชัด แล้วผมนำมาเขียนท้ายข้อสรุปนะครับว่าข้อสรุปที่สองของข้อ สามสิบสาม ก็ไม่แน่ชัด จำได้ไหมครับ ไม่แน่ชัดกับไม่แน่ชัด ถ้าไม่แน่เจอกับไม่แน่ตอบตัวเลือกที่ สาม ครับ ก็ไปกาตัวเลือกที่สามในกระดาษคำตอบนะครับ ข้อที่ สามสิบสี่ ข้อสรุปที่หนึ่ง B น้อยกว่า D ข้อสรุปที่สอง A บวก B มากกว่า C นะครับ ผมเขียนข้อสรุปตรงนี้นะครับ ข้อสรุป ผมย่อว่าคอสอฝั่งนี้เงื่อนไขผมย่อว่างอขอนะครับ ข้อสรุปของเรา B น้อยกว่า D เห็นไหมครับ B น้อยกว่า D ผมไปดูเงื่อนไขครับ B กับ D อยู่บรรทัดบน ผมลอกเลยครับ ตั้งแต่ B มาถึง D ครับ ตีกรอบเท่ากับ เห็นกฎการยุบไหมครับ เมื่อ B เท่ากับ C ดังนั้นเราเขียนแทนกันได้ ผมก็เขียน B ครับ น้อยกว่า D ครับ จริงไหม เพราะว่า C เท่ากัน C เท่ากันกับ B เพราะฉะนั้น ถ้า C น้อยกว่า D B ก็ต้องน้อยกว่า D ด้วย ผมก็ยุบลงมา เป็น B น้อยกว่า D ดังนั้นดูนะครับ ข้อสรุปบอกว่า B น้อยกว่า D แปลว่าใครเป็นพี่ใหญ่ครับ D เป็นพี่ใหญ่ D มีเงินเยอะกว่า เงื่อนไขบอกว่า B น้อยกว่า D เหมือนกัน ก็คือ D เป็นพี่ใหญ่ ถูกไหมครับ เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันแปลว่าถูกต้อง ผมก็นำเครื่องหมายถูกนะครับ ไปไว้ข้างหลังข้อสรุปที่หนึ่งครับ ข้อสรุปที่สอง A บวก B มากกว่า C จริงไม่จริง ผมก็เขียนตรงนี้ครับ ข้อสรุปกับเงื่อนไข ข้อสรุปบอกว่า A บวก B มากกว่า C A B C อยู่ในบรรทัดบนเท่านั้นจริงไหมครับ ผมก็ลอกมาครับ A มากกว่า B เท่ากับ C ลอกแค่นี้ไม่ต้องลอก D เพราะเราไม่พิจารณา D เราพิจารณาแค่ A B C แล้วดูนะครับ ผมดู A กับ C ครับ A ตัวเดียว A ตัวเดียวนะครับ มากกว่า C ใช่ไหมครับ กฎการยุบ A มากกว่า B เท่ากับ C ดังนั้นเมื่อ A มากกว่า B แล้วเนี่ย แล้ว B กับ C คือฝาแฝดที่มีเงินเท่ากัน ดังนั้น A ก็ต้องมากกว่า C ด้วย ใช่ไหมครับ แล้วลองพิจารณาครับ ข้อนี้ต้องดู ต้องดูความสัมพันธ์นะครับ เมื่อ A มีเงินมากกว่า C เงื่อนไขบอกอย่างนั้น แล้วดูข้อสรุปครับ A คนเดียวเนี่ยก็เป็นพี่ใหญ่ มีเงินมากกว่า C อยู่แล้ว ข้อสรุปบอกว่าถ้า A เนี่ยนะครับ เอาเงินมารวมกับ B แล้วมากกว่า C ใช่ไม่ใช่ ก็ใช่สิครับ เพราะว่า A คนเดียวก็มากกว่า C อยู่แล้ว ข้อสรุปไปบอกว่าเอา A มารวมกับ B แล้วมากกว่า C นี่ถูกแน่นอนจริงไหมครับ เงินก็ต้องยิ่งเยอะขึ้น นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ทุกๆตัวอักษรหรือเด็กทุกๆคนเปิดกระเป๋าตังมายังไงก็ต้องมีเงินครับ เพราะฉะนั้น เงินของ A มารวมกับเงินของ B รวมกันเปิดมายังไงก็ต้องมากกว่า C แน่นอน ตรงเงื่อนไขครับ ถ้าตรงเงื่อนไขก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกเข้าไปครับ ดังนั้น ข้อสรุปที่หนึ่งก็ถูก ข้อสรุปที่สองก็ถูกตอบตัวเลือกที่หนึ่งครับ ถูกถูกตอบหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ของโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์คือข้อที่สามสิบห้า ข้อสรุปที่หนึ่ง E น้อยกว่า G ข้อสรุปที่สอง B เท่ากับ D ผมก็เริ่มทำข้อสรุปที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อสรุปนะครับ แล้วก็เงื่อนไข E น้อยกว่า G E กับ G อยู่ในบรรทัดล่างของเงื่อนไข ถูกไหมครับ ผมก็ลอกครับ ตั้งแต่ E มาที่ C มาที่ F แล้วก็มาที่ G ครับ แล้วผมขีดเส้นใต้ เด็กสองคนที่ผมจะหาความสัมพันธ์ ดูนะครับ จำกฎการยุบได้ไหมครับ ผมตั้งก่อนเลยครับ ตั้งเด็กไว้เลยครับ สองคน E กับ G แล้วค่อยลงเครื่องหมายนะครับ ดูเครื่องหมายครับ เครื่องหมายหันหัวไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อหันหัวไปในทิศทางเดียวกันทำยังไงครับ เขียนลงมาเลย แต่ยังไม่จบ ต้องดูต่อนะครับ หันหัวไปในทิศทางเดียวกันแล้ว มีเครื่องหมายอย่างน้อยหนึ่งตัว ที่ไม่มีเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่าง อีกครั้งนะครับ เครื่องหมายมีกี่กี่เครื่องหมายก็ตาม ถ้าหากว่าหันหัวไปในทางเดียวกันทั้งหมด ผมก็เขียนเครื่องหมายนั้นลงมาเลยครับ แล้วผมพิจารณาต่อว่า มีเครื่องหมายอย่างน้อยหนึ่งตัวที่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่าง ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่าง อย่างน้อยหนึ่งตัว เครื่องหมายที่เราจะยุบลงมาก็คือเครื่องหมายที่หันหัวไปในทิศทางเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับครับ ก็คือยุบมาเป็น e น้อยกว่า g ทีนี้คงมีคำถามนะครับว่าแล้วถ้าทุกๆเครื่องหมาย มีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่างล่ะ จริงไหมครับ ถ้าเครื่องหมายทุกตัวหันหัวทางเดียวกัน และทุกตัวมีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่างด้วย เวลายุบ เราก็เราก็จะต้องยุบเป็นสัญลักษณ์ที่หันหัวไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละ แต่มีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่างไงครับ แต่โจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อนี้ สัญลักษณ์นี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับพ่วงอยู่ข้างล่าง ดังนั้นเครื่องหมายของเราก็เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ผมดูข้อสรุปนะครับ ข้อสรุป e น้อยกว่า g แปลว่า g เป็นพี่ใหญ่ครับ g เงินเยอะ เงื่อนไข e น้อยกว่า g ก็คือ g เป็นพี่ใหญ่ ดังนั้น ข้อสรุปกับเงื่อนไขตรงกัน เราก็ตีความได้ว่าถูกต้องครับ ข้อสรุปนี้ถูกต้องตรงกับเงื่อนไขนะครับ ผมนำเครื่องหมายถูกไปเขียนท้ายข้อสรุปที่หนึ่งครับ ข้อสรุปที่สองนะครับ B เท่ากับ D มาดูเงื่อนไขกัน B กับ D อยู่บรรทัดบน ผมก็ลอกตั้งแต่ B มาที่ C แล้วก็มาที่ D ถูกไหมครับ แล้วตีกรอบเท่ากับ จากนั้นขีดเส้นใต้ครับ ตัว B ของผมอยู่ตรงนี้ ตัว D อยู่ตรงนี้ ผมจะยุบครับ ยุบยังไง B กับ C ตัวเดียวกัน ดังนั้นเขียนตัวเดียวก็พอนะครับ เขามีเงินเท่ากัน เขียน เขียนคนเดียวพอครับ ผมเขียน B และยุบ D ลงมาเลยครับ ก็เป็น B น้อยกว่า D ดูความสัมพันธ์นะครับ เงื่อน ข้อสรุปบอกว่า ข้อสรุปบอกว่าตัว B นะครับ เด็กที่ชื่อ B มีเงินเท่ากับ D นี่คือมีเงินเท่ากันทุกวันนะครับ ข้อสรุปแบบนี้ แต่ดูเงื่อนไขครับ เงื่อนไขกล่าวไว้ว่า B น้อยกว่า D แปลว่า D เป็นพี่ใหญ่ครับ ทุกๆวันเปิดกระเป๋ามา D ต้องเงินเยอะกว่า B ครับ และต้องเยอะกว่าทุกวันด้วย ไม่มีทางเท่ากันหรือน้อยกว่า เพราะเงื่อนไขไม่ยอมครับ เงื่อนไขไม่ยอม เงื่อนไขบอกว่า D ยังไงก็ต้องเป็นพี่ใหญ่ ดังนั้นข้อสรุปนี้ ผิดเงื่อนไขครับ เขียนมาเลยว่าผิด ผมนำเครื่องหมายผิดไปวางไว้ท้ายข้อสรุปที่สอง จำได้ไหมครับ ถ้าข้อสรุปที่หนึ่งกับข้อสรุปที่สองมีผลการสรุปออกมาไม่ตรงกันครับ ไม่ซ้ำกัน คือตอนนี้นะครับ ตัวอย่างของเราข้อสรุปที่หนึ่งถูก ข้อสรุปที่สองผิด ถูกกับผิดแปลว่าไม่ซ้ำกัน ถ้าไม่ซ้ำกันตอบตัวเลือกที่สี่นะครับ ไปการตัวเลือกที่สี่ในกระดาษคำตอบ ก็ จบโจทย์ของเงื่อนไขสัญลักษณ์ครับทั้งห้าข้อ เชื่อว่าถ้าหากว่า ข้อสอบออกมาแบบนี้นะครับ บางปีก็ออกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากประมาณนี้นี่แหละ ผมเชื่อว่าห้าคะแนนเนี่ยทุกคนคงทำได้เต็มถูกไหมครับ นี่คือโจทย์ที่ผม นำ ความยากระดับข้อสอบกพที่แท้จริงนะครับ ภาคกจริงๆเนี่ยมานำให้คุณคิด แต่ยังมีโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์อีกประมาณ สองถึงสาม รูปแบบที่คุณควรจะเรียนรู้เอาไว้นะครับ ก็ต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมครับ แต่ในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณปีเว้นปีนะครับ ปีเว้นปีข้อสอบจะออกมาประมาณนี้ แล้วปีหน้าสมมติปีถัดไปข้อสอบก็จะมายากกว่านี้ครับ มันมีโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์ที่อาจจะยากกว่านี้ ซึ่งซึ่งเราใช้หลักการเหล่านี้เนี่ยแก้โจทย์ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงผมจะทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ดังนั้นคลิปข้อสอบชุดนี้นะครับ แปดสิบ ข้อก็เงื่อนไขสัญลักษณ์มีทั้งหมด ห้า ข้อก็คือทำครบแล้ว คลิปถัดจากนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ อัพขึ้นให้ดูว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ